ต่อไปนะครับมาดูกรณี การแบ่งผลกำไรนะครับตามอัตราส่วนทุนถัวเฉลี่ยกันบ้างนะครับ ตามอัตราส่วนทุนถัวเฉลี่ยนั้นนะครับเราก็จะต้องมาดูบัญชีแยกประเภทแต่ละรายการนะครับที่มีผลกระทบกับบัญชีทุนกันนะครับเริ่มที่นายกรก่อนนะครับ นายกนะครับมีทุนตอนต้นงวด 120,000 ตัวนี้นะครับเอามาตั้งเอาไว้เลยนะครับ ในวันที่1มกราคม ตั้งที่ 120,000 นับจากวันนี้นะครับจนถึงตอนสิ้นปีก็คือ31ธันวาคม นับจนถึงสิ้นปีเสมอเลยนะครับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของบัญชีทุน มกราคมถึง31ธันวาก็คือ12เดือน ผมก็คูณด้วย12จากทั้งหมดก็คือ12เดือนนะครับก็จะได้เป็นทุนถัวเฉลี่ยคือ 120,000 ต่อไปนะครับวันที่1สิงหานะครับ เราก็นับจนถึงวันที่31ธันวาคมนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา5เดือนนะครับที่ทุน มันเพิ่มขึ้นจากการลงทุนเพิ่มเนี่ยนะครับผมก็เขียนวันที่นะครับก็คือ1สิงหาคม ด้วยยอดนะครับ 60,000 เราคำนวณแล้วว่า5เดือนก็คูณด้วย5จากทั้งหมด12เดือน จะเป็นทุนถัวเฉลี่ยเท่ากับ 25,000 เอามารวมกันนะครับเป็นยอดรวมของทุนถัวเฉลี่ยก็คือ 145,000 นี่คือทุนถัวเฉลี่ยของกนะครับ ต่อไปมาดูของขอบ้าง ของขอเริ่มต้นก็คือทุนตอนต้นงวดนะครับ 150,000 1 มกราคมนะครับ 150,000 นับจนถึงสิ้นปีก็คือ31ธันวาคมนะครับ12เดือน คูณ12จากทั้งหมด12เดือนนะครับก็คือ 150,000 ต่อไปนะครับวันที่1เมษาลงทุนเพิ่มอีก 100,000 นะครับ เรานับจากเมษาจนถึง31ธันวาคมนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด9เดือนนะครับ เอา 100,000 นะครับตั้ง เราคำนวณแล้วว่ามันคือ9เดือนนะครับก็คูณด้วย9จากทั้งหมด12เดือนนะครับ จะได้เท่ากับ 75,000 นี่การลงทุนเพิ่ม แล้วสุดท้ายนะครับ1กันยายนทุนอยู่ทางด้านเดบิตก็เป็นการลดทุนนะครับนับกันยานะครับจนถึง31ธันวาคมนะครับ ทั้งหมดก็คือ4เดือนนะครับ1กันยายน 30,000 คูณด้วย 4 จากทั้งหมด 12 เดือนนะครับ จะได้เป็นทุนถัวเฉลี่ยก็คือ 10,000 10,000 ตัวนี้นะครับ เราต้องใส่วงเล็บ เหตุผลก็เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยอดทุนปกติ ตัวนี้เป็นทุนเพิ่มขึ้น นะครับ ทุนปกติกับทุนเพิ่มขึ้นต้องเอามาบวกกันนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อยู่ทางด้านเครดิตเหมือนกัน แต่เวลาทุนลดลงเนี่ยมันอยู่ทางด้านเดบิต ดังนั้นผมจึงใส่เครื่องหมาย นะครับ เป็นเครื่องหมายตรงข้ามเพื่อจะได้เป็นตัวหักจากยอดรวมนะครับ เป็นตัวลบนะครับ จะได้เป็นทุนสุทธินะครับของนายขอก็คือ 215,000 เราได้ทุนถัวเฉลี่ยของนายกและนายขอมาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ เราก็จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ที่ผมดอกจันเอาไว้นะครับ มาคำนวณแบ่งผลกำไร 900,000 นะครับ เรามาดูกันนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว ในกและในขอนะครับ ตั้งที่ 900,000 เหมือนเดิม เรานำทุนถัวเฉลี่ยนะครับ ที่เมื่อกี้นี้เราคำนวณได้คือ 145,000 บวกกับในขอนะครับ ก็คือ 215,000 บวกกันนะครับ จะได้เป็นยอดรวมเท่ากับ 360,000 ตัวนี้เป็นยอดตัวฐานนะครับ ที่เราจะต้องเอาไปคำนวณเฉลี่ยนะครับ เราก็บอกว่า 900,000 คูณ และก็หารด้วย 360,000 นะครับ เป็นยอดรวม นี่ก็เช่นกัน ของนายกก็คือตัวนี้ 145,000 ของนายขอก็คือตัวนี้ 215,000 คำนวณออกมานะครับ ก็จะได้เป็นส่วนแบ่งที่นายกได้รับก็คือ 362,500 นายขอเท่ากับ 537,500 นะครับ สองตัวนี้รวมกันก็คือ 900,000 นะครับ รวมกันแล้วต้องไม่เกินกว่า ผลที่เราแบ่งให้นะครับ นี่คือการแบ่งนะครับตามวิธี ทุนถัวเฉลี่ยนะครับ เราทราบว่าการแบ่งผลกำไรตามอัตราส่วนทุนนั้นมีอยู่ด้วยกัน 4 ลักษณะนะครับ วิธีที่นิยมและดูเป็นธรรมที่สุดนะครับ กับผู้เป็นหุ้นส่วนก็คือวิธีทุนถัวเฉลี่ยนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราคำนวณกันนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวบ่งบอกถึงส่วนทุนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง ใครลงทุนมากก็ควรจะต้องได้รับส่วนแบ่งมาก ใครลงทุนน้อยก็ควรจะต้องได้รับส่วนแบ่งน้อย ตามที่ผมได้อธิบายไปตามตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการแบ่งผลกำไรขาดทุนแบบง่ายๆ ก็คือว่า เวลากิจการนะครับ มีกำไร ขาดทุนเกิดขึ้น กิจการก็จะแบ่งไปให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน เช่น ให้กับนายกและนายข ยกตัวอย่างว่ามีกำไรขาดทุนเท่ากับ50 บาท เมื่อนายกได้รับ30นายขก็ควรจะต้องได้รับ20จะเห็นว่า เราก็แบ่งผลกำไรขาดทุนนั้นโดยตรงไปเลยให้กับนายกและนายขซึ่งเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับในกรณีที่ยากขึ้นมาหน่อยก็คือว่า ก่อนที่จะแบ่งผลกำไรตามอัตราส่วนที่เคยอธิบายไปนั้นนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นและจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนซึ่งเวลาห้างหุ้นส่วนนะครับมีผลกำไรขาดทุนเนี่ยควรจะต้องแบ่ง ผลตอบแทนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนก่อนส่วนที่เหลือถึงจะแบ่งตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้ ค่าใช้จ่ายที่กิจการนะครับควรจะต้องแบ่งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนยกตัวอย่างเช่น เงินเดือน กรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ มาทำงานในห้างนะครับห้างก็ควรจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับหรือ ดอกเบี้ย จ่าย กรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับนำเงินมาลงทุนหรือนำสินทรัพย์มาลงทุน ห้างอาจจะให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยก็ได้ที่ผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นนำมาลงทุนหรือกรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับนำเงินมาให้กับห้างหุ้นส่วนกู้ยืมห้างก็อาจจะให้ดอกเบี้ยกับผู้เป็นหุ้นส่วนคนนั้นก็ได้ซึ่งดอกเบี้ยที่ห้างจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นนะครับเราก็เรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายนะครับหรือ กรณีที่ จ่ายโบนัส ให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนกรณีที่ห้างมีกำไรนะครับก็แบ่งโบนัสให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยเป็นผลตอบแทนนะครับให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นจะได้มีกำลังใจในการทำงานให้ห้างมีผลกำไรมากขึ้นนะครับ ในกรณี3ตัวนี้นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่ห้างจะต้องจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน3ตัวนี้จะไม่ลงบันทึกบัญชีว่าค่าใช้จ่ายแม้ว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายของห้างก็ตาม แต่เราจะลงบันทึกบัญชีโดยเป็นการลดบัญชีกำไรขาดทุน นะครับบัญชีกำไรขาดทุนเวลามันเกิดขึ้นนั้นมันอยู่ทางด้านเดบิตหรือเครดิตก็ขึ้นอยู่กับว่ากิจการนั้นมีกำไร หรือกิจการมีผลขาดทุน นะครับซึ่งเราคงทราบกันว่าบัญชีกำไรขาดทุนอยู่ในหมวดที่3นะครับ บัญชีกำไรขาดทุนอยู่ในหมวดที่3พื้นเพของมันก็คือจะต้องลงทางด้านเครดิตนะครับมันเป็นบัญชีชั่วคราวแต่ถ้าเกิดกิจการดำเนินงานแล้วมีกำไรเนี่ยยอดคงเหลือของบัญชีกำไรขาดทุนจะต้องอยู่ทางด้าน เครดิต และถ้าเกิดดำเนินงานมาแล้วขาดทุนยอดคงเหลือก็จะอยู่ทางด้าน เดบิตนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้เมื่อเราลดบัญชีกำไรขาดทุนลงแล้วนะครับหุ้นส่วนก็ควรจะต้องได้รับผลตอบแทนเข้ามานะครับซึ่งผลตอบแทนที่ผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นได้รับก็คือบัญชี กระแสทุน ซึ่งถ้าเกิดได้รับ เข้ามานะครับ ก็จะต้องลงทางด้านเครดิต เพราะบัญชีกระแสทุนนั้นอยู่ในหมวดที่ 3 เวลาผู้เป็นหุ้นส่วนได้รับส่วนแบ่งในลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะต้องทำให้บัญชีทุนของเขาเพิ่มขึ้น ซึ่งเราใช้ชื่อว่าบัญชีกระแสทุนนะครับ เมื่อเพิ่มขึ้นก็จะต้องอยู่ทางด้านเครดิต หรือเราอาจจะสรุปง่ายๆว่านะครับ เมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นได้รับผลตอบแทน แบบใดแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ดอกเบี้ย และโบนัส ห้างจะไม่ลงบันทึกเป็นบัญชีค่าใช้จ่าย แต่จะลงบันทึกบัญชีเป็นบัญชีลดบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ โดยจะเดบิตด้วยบัญชี กำไรขาดทุน และเครดิตด้วยบัญชี กระแสทุน ใส่กกระแสทุน ขอนะครับ นี่คือบทสรุปนะครับ ว่าเวลาลงบันทึกบัญชี ให้ผลตอบแทนกับผู้เป็นหุ้นส่วนนั้น ลงบันทึกบัญชีก็จะลงแบบนี้นะครับ